ขายแปลงขายทิ้งขายทิ้งเคลียร์แปลง
สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องพี่น้องป้องไปสุผู้สุคน FC ชัยประสิทธิ์พรหมรถยนต์5D บางเขนมื้อนี้สิพา FC สุผู้สุคนมาเบิงชุดหุ้มเบาะแบบสวมทับ พร้อมกับปูพรม เกาดีเกตพรีเมียมพัดใน isuzu D-max ปี 2020กับขอบพระคุณ ลูกค้าหลายๆครับที่มาอุดหนุนต้องบอกว่าลูกค้าท่านนี้ใจดีอีหลีซื้อของแบบซื้อง่ายอีหลีครับแบบ บ่ได้สนจังคือมั่นใจในทางร้านว่าเอาเฮ็ดออกมางาม สั่งให้ผมเลยพี่สั่งให้ผมเลย ออกมาก็ตามนี้แหละครับ ลูกค้า happy ทางร้านก็มีความสุข พรมหนัง 9D เกรดพรีเมียมพัดหนังไมโครไฟเบอร์ พรมหนังสีดำเดินด้ายสีแดงพร้อมกับใยดักฝุ่นลายกุชชี่ไนลอน สีดำนะครับ isuzu D-max เนี่ยจุดสังเกตของทางร้านนะครับ ที่เป็นเอกลักษณ์เลยก็คือตรงนี้ครับ ตรงชิ้นหลังนะครับ ของเราจะหักงอลงมาเพื่อจะให้มันแนบเข้ากับพรมหนัง เข้ากับเย็ดแนบเข้ากับพรมกำมะหยี่ของรถ เพราะว่าของ isuzu D-max เวลามันพรมหนักพรมกำมะหยี่เขาเนี่ยพื้นรถเขาเนี่ยมันจะมาตรงๆ แล้วมันก็จะมาหักตรงนี้นะครับ ของเราจะหักให้เรียบร้อย แล้วก็อีกจุดสังเกตอีกจุดหนึ่งก็คือนะครับ รอยต่อระหว่างชิ้นหน้ากับชิ้นหลังตัวปีกตรงนี้นะครับ มันจะชนกันพอดี เพราะของเราใช้เครื่องสแกนแบบระบบ 5D นะครับ ฉะนั้นเวลาออกมางานออกมามันจะพอดีเป๊ะเป๊ะเป๊ะส่วนตัวพรมตัวเบาะหนังนี้ลูกค้าทำหนังสีดำเดินด้าย สีแดงพร้อมตะเข็บลาย VIP สีแดงนะครับ สวยงามหรูหราครับภายในนะครับ ให้คุณลูกค้าดูนะครับ พรมหนัง 9D เกรดพรีเมียมพลัสหนังไมโครไฟเบอร์พร้อมกับหุ้มเบาะหนังแบบสวมทับหนัง PVC เกรดตาหนาข้างในใส่ฟองน้ำสปันให้ลูกค้าเพื่อกันเชื้อรากันไรฝุ่น กันกลิ่นเหม็นอับกลิ่นอับชื้น ทุกอย่างใช้งานปกติไม่ว่าจะเป็นที่นั่งนะครับ dmax แยกเป็น 2 ตอนก็ พับขึ้นได้ ส่วนตัวนี้เขาจะไม่มีพักมือนะครับก็จะเป็นแบบเรียบก็จะสวยงามมากนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านซ้ายกันกับขอบพระคุณลูกค้ามากๆครับผมใจดีมากนะครับ ขายของมาเนี่ย นะฮะนานๆจะเจอลูกค้าใจดีแบบนี้สักที อะไรก็ได้ขอให้ทางร้านบอกว่าสวยจัดให้หน่อย กราบขอบพระคุณมากๆครับผมพี่เขาใจดีจริง ๆนะครับ ขอบคุณมากๆเลยนะครับ พี่ไว้ใจกับทางร้านตอนนี้ทางร้านนะครับ สาขาวันนี้ไลฟ์ที่รีวิวที่สาขา2นะครับโลตัสเลียบด่วนรามอินทราใครที่อยู่ใกล้ FC ท่านใดที่อยู่ใกล้แถวนี้ก็แวะมาใช้บริการกับทางช่างเล็กได้ อยู่ในห้างนะครับ เดินเข้าไปอยู่ติดกับ True 5G นะครับผมเพิ่งมาเปิดได้จะเดือนแล้วล่ะนะครับ ยังไงก็แวะมาอุดหนุนแวะมาใช้บริการกันได้ เห็นนะครับ FC สวยไหม นะครับ แล้วอย่างหนึ่งที่ช่างเล็กอยากจะให้ทุกท่านได้ดูก็คือตัวพรมหนังนะอันนี้ให้ดูกันใกล้ๆ เห็นไหมครับ นี่คือเนื้อหนังที่คุณลูกค้าจะได้รับแล้วของผมของทางช่างเล็กข้างในจะเป็นซิลิโคน ซิลิโคนหน้าที่หลักคือกันน้ำนะฮะกันน้ำซับเสียง นะครับ แล้วก็ไม่ยุบตัวใช้ไป 4-5 ปีวัสดุอยู่เหมือนเดิมจะไม่เหมือนเกล็ดทั่วๆไปนะครับ คือเวลาเราเทน้ำลงไปเนี่ยหรือว่าน้ำหกเนี่ยถามว่ามันซึมลงพื้นผิวข้างล่างไหมไม่ซึมครับ FC นะฮะมันแต่ถ้าเป็นพวกเกล็ดฟองน้ำหรือว่า PU หรือว่าเป็นXPE ทั่วไปนะครับมันจะซึมเข้าไปเก็บไว้ในนั้นแล้วพอลูกค้าใช้งานไปสักพักกลิ่นเหม็นอับก็จะตามมานะครับยังไงก็ไม่ซึมครับเพราะว่าด้านล่างมันเป็นโฟมน้ำจะไม่ซึมผ่านโฟมนะฮะแต่มันจะเข้าไปเก็บกักอยู่ในฟองน้ำหรือ XPE แทนแต่ของทางร้านเราใช้เป็นซิลิโคนฉะนั้นเน้นคุณภาพอย่าเพียงเห็นแต่รูปภาพแล้วสั่งซื้อนะครับถ้าไม่ได้จับไม่ได้สัมผัสชิ้นงานนะครับ คุณภาพอยู่ที่ชิ้นงานไม่ใช่ปากพ่อค้าโม้นะครับยังไง FC ท่านใดสนใจอยากจะได้สวยๆแบบนี้นะครับ ก็แวะเวียนมาใช้บริการได้ที่โลตัสสาขาเลียบด่วนรามอินทราหรือจะเป็น บิ๊กซีเอ็กต้ารามอินทราสาขานั้นอยู่มา 15 ปีแล้วครับ FC ให้ดูตะเข็บแล้วก็อย่างหนึ่งนะครับถ้าหนังดีนะครับด้านข้างของ dmax ตัวนี้นะครับให้ลูกค้าดูข้างเบาะเห็นไหมครับมันจะไม่มีริ้วให้คุณลูกค้าเห็นเลยนะครับมันจะไม่เป็นริ้วเป็นริ้วเพราะว่าเราใช้หนังเกรดคุณภาพนะฮะหนังเราใช้หนังหนาเป็นพิเศษ เดี๋ยวผมให้ดูใยดักฝุ่น ลูกค้าใจดีเลยได้งานออกมาดีครับ สวยไหมครับใยดักฝุ่นของเราจะเป็นไนลอนเนาะ ฟังเสียง เป็นใยดักฝุ่นแล้วเวลาทำความสะอาดจะทำความสะอาดง่ายมากสำหรับใยดักฝุ่นตัวนี้นะครับก็คือ แกะออกมาเคาะออกมาทำความสะอาดเอามาแปรงซักผ้าแปรงได้เลยเนาะ FC เห็นตรงช่วงขาเบาะไหมครับเห็นไหมเราจะเก็บให้เรียบร้อยนะครับ สนใจก็แวะมาสั่งซื้อได้ครับหน้าร้านอยู่บิ๊กซีเอ็กต้ารามอินทรากับโลตัสเลียบด่วนรามอินทราพบกับช่างเล็กอีกเช่นเคยนะครับ วันนี้จากลาไปก่อนโอกาสหน้าเจอกันใหม่นะครับขอบคุณครับ